รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบนมัสการขอพรหลวงพ่อโตและรับฟังเทศนาธรรมกับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือกันค่ะ
ขอความสุขความเจริญความ เจริญรุ่งเรืองในธรรมความเจริญรุ่งรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและขอจงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้า ทุกทุกวันเสาร์ ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงมีบังเกิดขึ้นแก่ท่านอีกวาระหนึ่งนะ โยมในช่วงนี้นะก็อยู่ใน ช่วงที่ใกล้ที่จะถึงงาน วัน ดินโลกหรือว่าวันพ่อแห่งชาติ คือวันที่ห้าธันวาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา ซึ่งเป็นสมเด็จพ่อของพวกเราปวงชนชาวไทยทั้งชาติ แม้แต่ว่าพระองค์จะเสด็จสวรรคตสู่สวรรค์ครรไลแล้วก็ตามแต่เราท่านทั้งหลาย ยังมีพระองค์ อยู่ใน จิตในใจหรือว่าอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของพวกเราทั้งหลาย เพราะว่าพระบารมีของพระองค์นั้นมากล้นล้นฟ้ามหาสมุทร ประเสริฐสุดฝ่าใครใดๆในโลก และพระองค์ทรงครอง สิริราชสมบัติเป็นเวลาช้านานฝ่าพระมหากษัตริย์ทุกทุกพระองค์ ต่างชาติต่างศาสนายอมรับ ว่าพระองค์ ทรงมีพระบารมีมากล้น ฉะนั้น วันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้ เราทั้งหลายพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยทั้งชาติ จะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์อินดูหรือว่าไม่มีศาสนาใดก็ตาม ขอเราทั้งหลายจง รวมพลังรวมความสามัคคีกัน หรือว่าสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่า แตกแยกความสามัคคี ต้องรักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหมือนพระราชบัญญัติที่พระองค์ทรงตรัสว่าให้พระสงฆ์นิกร ต้องรักใคร่กลมเกลียวกันไม่ต้องรักพระองค์ไม่ต้องห่วงพระองค์ เพราะพระองค์มีพระบารมีมากล้นแต่ต้องการให้พวกเรา ปวงชนชาวไทยทั้งชาติรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ดังนั้นพระองค์จึงเสด็จไป ทุกหนทุกแห่งที่ประสบกนิกรหรือประชาชนคนทั้งหลายทุกข์ยากลำบากเดือดร้อน พระองค์จะทรงเสด็จไปแนะนำ การประกอบอาชีพการทำมาหากิน หรือว่าสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์ประชาชนคนทั้งหลาย ที่ทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนแม้จะอยู่ ในชนบทไม่มีเชื้อชาติไม่มีศาสนา เป็นชาวแม้วชาวอะไรก็ตามพระองค์ก็ทรง แผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองทั่วทุกคนทุกแห่ง พระองค์ยังทรงมีพระราชดำรัสตรัสว่า ให้ใช้พื้นที่ทุก ย่างก้าวทุกกระเบียดนิ้วให้เป็นประโยชน์ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่เป็นประโยชน์ที่ไม่มีโทษไม่มีสารพิษ นะฮะ คือเรื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียง มีที่เล็กๆน้อยๆเพียงหนึ่งไร่ ก็สามารถที่จะใช้ ทำประโยชน์ได้ปลูกบ้าน ที่อยู่อาศัยขุดสระน้ำ ทำเกษตรเล็กๆน้อยๆมีน้ำไว้เลี้ยงปลาขุดบ่อไว้เป็นที่อาศัยร่มเย็น ตรงไหนดินไม่ดี พระองค์ทรง มีพระดำรัสตรัสให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อให้ดินนั้น ออกขยายตัว หรือที่ใดทินพังดินพังก็เอาหญ้าแฝกไปปลูกปลูกแล้วอะไร ดินจะเกาะ ตลิ่งไม่พังเนี่ยพระองค์ทรงมี เอ่อ เขาเรียก พระ เอ่อ ความ สามารถของพระองค์เนี่ยมากมายล้นมากมายมหาศาลนะฮะ ตรงบารมีของพระองค์มากมายฉะนั้นเราทั้งหลายวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรเรามาร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศล ร่วมกันสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีจริงๆสร้างแล้วให้แก่ตัวเรา แต่ว่าสร้างแล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม เอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราสร้างเนี่ย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่าน แม้พระองค์จะเสด็จสวรรค์สู่ สวรรคตสู่สวรรค์คันอะไรแล้วก็ตาม นะฉะนั้นวันที่ห้าธันวาคมนี้ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชน อยู่ใกล้วัดใดอยู่สถานที่ใดไปทำประโยชน์ไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา โดยเฉพาะ ที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนี้ <coughs> ก็ได้จัดกิจกรรม บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ บวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ตั้งแต่วันที่สามธันวาคม นะวันที่สามธันวาคมก็จะมีงานบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ แล้วก็ มีการบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม แล้วก็วันที่ห้าธันวาคม ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน มาร่วมกันทำบุญใส่บาตรหรือทำบุญตักบาตร แล้วก็ เจริญพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เต็มกำลังเต็มความสามารถและก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระตนพระองค์ท่าน ดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่มีบุตรหลาน จะฝากเข้าบรรพชา อุปสมบทบรรพชาเป็นสมณเณรอุปสมบทเป็นพระหรือเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าก็เชื้อเชิญเจริญพร โยมนำมาฝากได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ มาฝากที่สำนักงานเลขานะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและจะได้นำเอา บทท่องขันนาคไปท่องไป ท่องบนให้คล่องแล้วก็วันที่ สามธันวาคมเราก็จะเริ่มพิธีบวชนาคกัน คงจะบวชประมาณสักช่วงบ่ายโมงนะช่วงเช้าแล้วก็จะมี ทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็ช่วงบ่ายก็บ่ายประมาณบ่ายโมงก็ บรรพชา สมณเณรอุปสมบทพระนะคือบวชนาคหมู่น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระองค์ท่าน แล้วก็โยมก็มา แต่งชุดขาวสมาทานอุโบสถศีลเรียกว่าเบกบวชเนกขัมมะ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม อยู่ณสถานที่ตรงนี้โยมที่มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีพุทธรูปพระกิ่งวเรศกิ่งบาเกงกิ่ง มากมายกิ่ง จีนนะแล้วก็พุทธรูปมากมายหลายองค์ด้วยกัน เนี่ยอยู่ในสถานที่นี้โยมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาก็ทำให้จิตใจ ผ่องใสจิตใจเบิกบาน ท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดกระบือและอำนาจอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระกริ่งสามสมัยกิ่งประเรศบาเกงกิ่งจีนและพระบารมีขององค์เจ้าความกษัตริย์ทุกๆพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าความกษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีพระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน ขอให้ญาติโยมทั้งสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะหากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ